ละครเรื่องแรกใช่ไหมคะเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้าง
เออเป็นไงบ้างตื่นเต้นหรือว่ายังไงไหม
อ๋อ หนักหน่วงค่ะ เพราะว่าแบบว่า เป็นบเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็น ละครเรื่องแรกที่เป็นนักแสดงนำด้วยค่ะ ก็เลยแบบว่า บทเยอะมากแล้วก็แล้วก็หนักมากค่ะ มีแบบว่าหลายมิติมากๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทาย แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนพี่ๆมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้มามามาสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่ในฐานะนักแสดงเนาะที่แบบว่าดูแบบเป็นละครแล้วก็เป็นงานแสดงที่จริงๆจังๆขนาดนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นรับบทนำด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่บอกว่ามันหนักหน่วงเนี่ยมันหนักหน่วงยังไงบ้างสำหรับพิมมา
หนักหน่วงยังไงบ้างเหรอคะจริงๆในทุกๆ part เลยค่ะเพราะว่าตัวละครที่พี่มาเล่นนี้เหมือนเขาเขามีหลายมุมมากค่ะแล้วก็เขามี background ที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสเหมือนกันก็เลยต้องทำความเข้าใจตัวละคร ค่อนข้างค่อนแบบว่าทำการบ้านค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็ต้องทำการบ้านกับนักแสดงคนอื่นๆด้วยใช่ค่ะ
แล้วในอย่างใน part การเป็นนักแสดงมันเป็นแบบ ครั้งแรกของเราเราแบบยังไงแบบ
ค่ะ
กดดันไหม
กดดันไหม
กดดันค่ะพูดตรงๆก็กดดันแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะเพราะว่าเหมือนพอพอเราจบการแสดงมาเนาะแล้วเราไม่ได้ใช้มันเลยมาเป็นเวลาแบบประมาณสองปีนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้ก็เหมือนเคาะสนิมค่ะแล้วก็ได้มาได้ความรู้จากพี่ๆผู้กำกับแล้วก็พี่ๆนักแสดงท่านอื่นด้วยใช่ค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
มันยากไหม
สำหรับเราว่ามันยากไหม
เออเรื่องแรก
ยากค่ะแต่ว่าชอบค่ะ ค่ะ
แสดงว่าจะได้มีโอกาสเห็นพิมมาในบทบาทเป็นนักแสดงอีก
คิดว่า
โอ้ยฝากฝากด้วยนะคะ
บ่อยๆหรือเปล่า
รับงานแสดงด้วยค่ะ
สำหรับเราอาการร้องเพลงกับการแสดงชอบอันไหนมากกว่ากันตอนนี้
อืมชอบคนละแบบค่ะ ถ้าตอนนี้ถ้าตอนนี้หนูว่าโอสสูสีกันมากเพราะว่ามันคนละแบบเลยค่ะจริงๆ part part PIXXIE ตอนนี้ก็ยังชอบมากๆอยู่เหมือนกันค่ะใช่
แล้วอย่างปีที่แล้ว
อ่า
PIXXIE แบบงานเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่างปีนี้แบบเยอะยังไงบ้างคะ
เอ่อสำหรับ PIXXIE นะคะปีนี้ก็
เพราะว่าเพิ่งเพิ่งปล่อยเพลงไปด้วยพี่กะคาใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ปีนี้นะคะมีโปรเจกต์มากมายนะคะอยากให้เราติดตามกันค่ะแน่นอนว่าเซอร์ไพรส์หลายๆคนแน่นอนค่ะแล้วก็ มีผลงานเพลงปล่อยออกมาทั้งปีแน่นอนค่ะไม่เหงากัน
แสดงว่าทุกอย่างมันถูกเตรียมไว้หมดแล้วใช่ไหมคะแผนการทั้งปีนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะอย่างงานเยอะอย่างนี้แบบแบ่งเวลายังไงบ้างกับ part ส่วนตัวแล้วก็ part งาน
โอ้ตอนนี้คือแบบว่าพูดตรงๆว่าค่อนข้างเละเทะนิดนึงค่ะ <laughs> เพราะว่าเหมือนงานแสดงก็ค่อนข้างหนักนะคะแบบว่าหมายถึงว่า part ที่แบบว่าเออเราต้องมาออกกองแล้วก็แบบว่าเราบทค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยค่ะก็ จำระหว่างที่ไปทำงานศิลปินค่ะก็เวลาพักของงานศิลปินแบบเวลา standby อะไรเงี้ยค่ะก็ก็ดูบทด้วยแล้วก็ทำการบ้านเพิ่มตอนกลับบ้านเลยค่ะแล้วก็ส่วน part ศิลปินก็ยังโชคดีที่มีเพื่อนๆอีกสองคนคอยช่วยค่ะตอนนี้ใช่
แล้วแบบเวลานอนอะไรมันมันพอไหม
ตอนนี้ก็ ชีเอ่อเริ่มปรับตัวได้ค่ะแรกๆก็ค่อนข้างที่ป่วยป่วยป่วยบ่อยมากค่ะช่วงช่วงปลายปีที่แล้วเพราะว่าเหมือนเป็นช่วงแรกที่เราที่เราเริ่มมาแบบว่าทำงานควบคู่หลายๆอย่างไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ยังเขาเรียกว่าอะไรปรับตัวยังไม่ค่อยทันค่ะแต่ว่าตอนนี้แบบว่าเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วก็เริ่มหา balance ได้แล้วค่ะ
ก็คือแสดงว่าปีนี้จะมีทั้งงานเพลงทั้งผลงานการแสดงออกมาเรื่อยๆให้เราได้รับชมกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายฝากผลงานเลยค่ะ
ฝากผลงานทั้งละครแล้วก็ผลงานของ
เพลง
PIXXIE ด้วย
โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก็ฝากเอ่อละครเรื่องเกิดแก่เจ็บโตด้วยนะคะ ทุกคนเป็นเอ่อผลงานที่พวกเราทุกคนตั้งใจกันมากๆนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวพิมมาเองก็ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกับงานนี้มากๆค่ะยังไงก็ฝากเกิดแก่เจ็บโตนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะอยากฝาก PIXXIE ค่ะ ตอนนี้ PIXXIE ก็มีผลงานเพลงเพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดนะคะ รวมถึงเพิ่งปล่อยอัลบั้มล่าสุดออกมาด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถติดตามทุกแพลตเอ่อ PIXXIE ได้บนทุกออนไลน์แพลตฟอร์มเลยเนาะแล้วก็ในปีนี้นะคะก็มีโปรเจกต์ติดตามเราอยากให้ทุกคนรอติดตามแบบว่าตอนนี้ก็ใกล้ๆนี้นะคะอยากอยากจะ spoil นิดหน่อยแต่ว่าค่ะก็เป็นเซอร์ไพรส์จากพวกเรานะคะ
ใกล้ๆแล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆโปรเจกต์ที่อยากให้ทุกคนรอติดตามค่ะสำหรับปีนี้ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
นิดนึงนานไหมเซอร์ไพรส์ที่บอกว่ามันกำลังจะมา
ไม่นาน
เดือนหน้า
ประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นไม่นานไม่นานใช่ค่ะฝากด้วยค่ะ
อ่าก็ ให้แฟนๆติดตามกันเนาะโอเค
ค่ะ
เก็บ insert ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พิมมี่ ลูกสาวขอตอบกล้องนี้ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ใช่ ไม่ตอนนี้ กินปะ
เออ ไม่ใช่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  เอเชิญชมดาราก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ